อยากจะทำอะไรอย่างที่เคยคิดไว้แต่ทำไม่ได้ดังใจ อยู่คนเดียวลำพังแบกความหวังนั้นไว้ ไม่นานในใจคงจะร้า ถ้าหลายดวงใจช่วยกันฟันฝ่าหันหน้ากันมาแล้วร่วมใจ หลายๆกำลังรวมแล้วก็ยิ่งใหญ่หากฝันจะไกลก็ไม่ท้อจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จะไปดวงดาวอาจจะไกลเกินไป หากเรานั้นคิดไว้คนเดียว อาจจะเจอทางไกลอาจจะดูคดเคี้ยวหากเดินไปคนเดียวจะหลงทางถ้าแม้นมีเราช่วยกันทุกอย่างถึงแม้ทางไกลก็ไม่กลัว แม้บางทีทางนั้นจะมืดมัวอย่างน้อยมือเราจับกันไว้ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จะไปดวงดาวอาจจะไกลเกินไป หากเรานั้นคิดไว้คนเดียว อาจจะเจอทางไกล อาจจะดูคดเคี้ยว หากเดินไปคนเดียวจะหลงทางถ้าแม้นมีเราช่วยกันทุกอย่าง ถึงแม้ทางไกลก็ไม่กลัว แม้บางทีทางนั้นจะมืดมัว อย่างน้อยมือเราจับกันไว้ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่
ศึกษานิเทศนะคะจะมาเยี่ยมชมน้องๆจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาฉะเชิงเทรานะคะ ในรายวิชาเบเกอรี่เพื่อการค้าค่ะ ก็ขอให้น้องๆได้สาธิตการทำเบเกอรี่สักหนึ่งตัวนะคะ ซึ่งเป็นสมรรถนะที่ได้จากรายวิชานี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภาพเผือกมี ปวชสามทับสองแผนกอาหารและโภชนาการค่ะ วันนี้นะคะจะมาสาธิตการทำบราวนี่ค่ะ บราวนี่นะคะ วัตถุดิบก็จะมี ช็อกโกแลต แป้งอเนกประสงค์
ค่ะวันนี้ศึกษานิเทศได้มาตรวจเยี่ยมชั้นเรียนในสาขาอาหารและโภชนาการนะคะ นักเรียนระดับชั้นปวชหนึ่งค่ะ วันนี้ก็จะให้น้องๆได้แนะนำว่าการเรียนการสอนในวันนี้น้องๆได้สมรรถนะอะไรบ้างจากการเรียนสาขาอาหารและโภชนาการค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ผมนายวิพรสุนทรเพียรครับ
ดิฉันนางสาวเกษรีวงศ์วงศ์ค่ะ
อันนี้อยู่ในรายวิชาการประกอบอาหารครอบครัวครับ วันนี้จะทำเมนู แกงคั่วไก่ พะแนงพะแนงหมูครับ
เราลงทอดให้กรอบนะคะ อันนี้คือส่วนส่วนประกอบนะ ไหนเอาเส้นเอาเส้นเอาเส้นแบนๆมาให้กูด้วย มา ตัวอย่างนะคะน้ำมันร้อนนะคะไฟแรงโอเค แป้งแป้งเสร็จแป้งไม่เอานะ อ่าเราไม่เราไม่ติดเอาเศษแป้งมานะลูกนะอ่า เส้นแบนนะมันจะน่ากินกว่า นะ ไม่ก็แบ่งขอเพื่อนเอา อ่าเห็นไหมเส้นแบนมันจะน่ากินกว่า
ค่ะน่ากินมากเลยค่ะ
นะคะอ่า โอเคนะคะนี่คือ
ค่ะ
ส่วนที่ทอดพอทอดเสร็จแล้วอะเรามันเย็นแล้วนะเราเก็บใส่กระมังไว้แล้วเราซีลเอาไว้มันจะได้กรอบตลอดเวลาอ่ะ มาแบ่งกิน
อย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไป ให้เธอหมายมั่นคงแล้วอย่าหลงไปเชื่อใคร เดินทางไปอย่าหวั่นไหวใครกลางกัน มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหาสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ บนทางเดินที่มีขวางน้ำถ้าเธอคลานถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอนจะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์ บนทางเดินที่มีขวางน้ำถ้าเธอคลานถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอ ไม่หนีไปเสียก่อน จะปรองสะพานให้เธอเดินไปแน่นอนจะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์ เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหานสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ